ในวงสนทนาหนึ่งนะครับที่ห้องทำงานของซินแสหมิง หลังจากที่ดู โหงวเฮ้ง นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดให้กับแขกเสร็จแล้ว นะครับก็นั่งคุยจิปาถะกันอีกสักแป๊บหนึ่ง นะครับก็เลยคุยไปคุยมา ผมก็ น่าจะเป็นคำถามขึ้นมาจากวงสนทนาแหละครับถามว่าทำไม ชาวลัคนาราศีมีน ที่มีดาวราหูที่ทับลัคนาอยู่เนี่ย ถึงจะต้องทำอะไรแบบระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ ผมก็เลยนะครับตอบ นะครับให้ฟังว่า คือราหูเนี่ยมันทับลัคนาราศีมีนเนี่ยจะว่ามัน เสียหายทั้งหมดก็คงไม่ใช่ นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ดาวราหูเนี่ยมันมาจากเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีน แล้วไปทับลัคนาราศีมีนเนี่ย บางครั้งตัวเราเองเนี่ยอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่ ทำให้เรามีความรู้สึกจุกจิกใจในวงงานบ้าง หรือนะครับบางคนเนี่ยอาจจะต้องเดินทางหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นะครับแบบที่ตัวเองก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกัน นะครับบางคนมีโอกาสได้ขยับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานหรือที่อยู่อาศัยกันไปเลยทีเดียว ก็คงอยู่ที่พื้นฐานดวงของแต่ละคนที่ต่างกันด้วยนะต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้ แล้วก็นะครับผมก็คุยกันอะไรจิปาถะทั่วๆไปก็มีแขกอยู่ท่านหนึ่งก็ถามขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะ ซินแสทำไม บางคนเนี่ยสังเกตว่าทำไป ปรับทำศัลยกรรมโหงวเฮ้งแล้วชะตา ดวงตกลง หรือว่ามันทำให้มีปัญหาจุกจิกยุ่งยากในหลายๆเรื่อง ผมก็เลยตอบให้ฟังนะครับแบบชัดๆนะครับกันไปว่า ผมเนี่ยนะครับจากที่ผมเป็นซินแสมาปีนี้ปีที่50แล้วนะไอ้โทษปีที่30แล้ว นะครับ <laughs> พูดผิด ปีที่30แล้วนะผม เห็นคนที่ทั้งทำศัลยกรรมแล้วชีวิตดีขึ้น แล้วอีกหลายคนที่ทำแล้ว ชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางลบก็คือดวงตกลงนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเห็นบางท่านเนี่ยไป ตัดปีกจมูกมานะครับเป็นสุภาพสตรีแล้วไปตัดปีกจมูกมาของเดิมนะครับปีกจมูกมีเนื้อก็ดีอยู่แล้ว พอไปตัดปีกจมูกให้บางลงเพื่อต้องการให้จมูกมันดูโด่งขึ้น ชีวิตแม่งเปลี่ยนเลยทีนี้ ตกชิบหายวายป่วงเลยแล้วก็เลิกกับผัวก็มี จมูกนี่คือสามีนะครับตัดปีกจมูกก็ทำให้วาสนาความรักมันก็เปลี่ยนไป ปีกจมูกยิ่งบางลงตำแหน่งความรักคู่ครองสามีก็ห่วยแตกมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนที่ผมเห็นไปฉีดฟิลเลอร์มาผมต้องออกตัวก่อนว่าการฉีดฟิลเลอร์ไม่ได้เสียหายเลยนะครับแต่คุณจำเป็นต้องปรึกษากับผู้ที่รู้จริงๆนะครับคนที่เขาสามารถที่จะทำให้คุณ ดูดีขึ้นแล้วก็ไม่เสียโหงวเฮ้งด้วย หลายคนเนี่ยนะครับไปกังวลว่าเส้นสองเส้นเนี่ย นะฮะจะชัดเกินไปเดี๋ยวจะทำให้ดูแก่ ก็ไปฉีดฟิลเลอร์ทีนี้หน้าตึงเป้งเลยนะฮะ เส้นไอ้นี่ก็จางลงไปด้วยผมบอกอย่างนี้นะ เส้นสองเส้นเนี่ยตามหลักโหงวเฮ้งเนี่ยเขาเรียกฮวบเหลง ฮวบเหลง หรือจะเรียกว่าฟ้าหลิ่งก็ได้นะครับเรียกได้สองชื่อนะฮะจีนกลางกับแต้จิ๋ว เส้นประกาศิตฮวบเหลงหรือฟ้าหลิ่งเนี่ยมีความสำคัญมากๆเส้นนี้สำหรับผู้ชายนะครับสองเส้นนี้สำหรับผู้ชาย อยู่ตึงอยู่ชิงเหลาอยู่ห่อ ยิ่งอายุมากยิ่งดีงั้นสองเส้นนี้มีความสำคัญมาก ใครที่พออายุมากแล้วสองเส้นนี้ไม่ชัดจางหรือบาง นะครับ ชีวิตไม่ค่อยดีหรอกครับเหน็ดเหนื่อย หนี้สินอุปสรรคในชีวิตเยอะ ฉะนั้นมันจะยาวหรือจะดูอายุมากขึ้นไปนิดนึงคุณก็อย่าไปวอลลี่แม่งเลยนิดหน่อย เอาชีวิตที่มั่นคงไว้ก่อน ผมเห็นหลายคนที่ไปฉีดมาเพื่อให้ร่องเนี้ยมันตื้นขึ้น ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ ปัญหาจุกจิก นะครับเข้ามาในชีวิตหลายอย่างแทนที่แก่ตัวแม่งจะสบายนะครับกลับต้องมาเหน็ดเหนื่อยมาลำบากบางคนก็ไปมีปัญหาเรื่องธุรกิจการงานบ้าง นะครับเรื่อง เงินทองนะฮะ ผู้ชายเนี่ยสองเส้นเนี่ยยิ่งชัดยิ่งลึกยิ่งดีอำนาจบารมีมากมายเลยแต่ย้ำว่าต้องอายุมากแล้วสองเส้นนี้ถึงชัดนะครับ ถ้าอายุยังน้อยอยู่ยังไม่ถึง30และสองเส้นนี้เสือกไปชัดอย่างนี้ก็เหนื่อยอันนั้นมันก็กลับกันโหงวเฮ้งต้องดูเรื่องความเหมาะสมด้วย ฉะนั้นนะครับใครที่จะไปฉีดฟิลเลอร์อะไรก็ดูให้ดีนะ ผมขอย้ำอีกครั้งเพื่อการ นะครับเข้าใจที่ตรงกันว่าการฉีดฟิลเลอร์นั้น ไม่ผิด สามารถทำได้แต่ต้องดูเป็นตำแหน่งตำแหน่งไปไม่ใช่ฉีดแม่งสเปะสปะทั้งหน้าเลยอย่างเงี้ย นะฮะไม่ได้ต้องดูให้ดีอย่างไอ้ตำแหน่งชายหางตาเนี่ยตำแหน่งเนี้ยไม่ควรมีเส้นเยอะอย่างเงี้ยฉีดได้ ไม่ว่ากันส่วนตำแหน่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าของเดิมมันชัดอยู่แล้วไปฉีดให้มันตื้นขึ้นเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวรู้สึกเดี๋ยวปัญหาในชีวิตมาแน่ๆ นะดูกันให้ดีนะครับก่อนที่จะ ทำศัลยกรรมใดๆก็ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากๆนะซินแสหมิงก็นะครับเอาเรื่องดีๆมาบอกกันโอ้ในวงสนทนาวันนั้นคุยกันยาวเลย นะครับดูโหงวเฮ้งดูวันดีปีเกิดเสร็จแล้ว คุณลูกค้าก็ สงสัยก็เลยถามผมก็เลยตอบให้ ยาวเลยทีนี้นะก็เอามาฝากกันขอให้โชคดีนะครับ